โคตรลาม
ใครจะไปรู้ว่ามันจะ เปิดเดทไอใส่เราอะไอตอนแรกก็นึกว่ามันเนียนๆนะ เหี้ยแม่งพอแป้งปากควันเท่านั้นแหละโอ้ยกควันทั้งห้องอะแม่งยิงหัวทุกคนแตกคาห้องเวนนั่นน่ะ ตังเกลื่อน
ตับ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 
โคตรแย่อะไรเงี้ย
ไลท์ตัวเดียวไปกบเก็บ6อะ2ทีมอะ
เกิน แม่งก็เกิน
กูไม่เอาเนียนนะกูเอามันจังหวะเนี้ย ต้องลองไง
อืม
ซีโฟ
เธอเล่นด้วยสิ่งนี้เหรอ มันลูกสลักช็อต
อ่า เฮ้ย อย่าว่าเลยนะของดี
ของก็ดีจริง
ของเฮียพง
รู้ว่าของมันดี
ของเฮียพง
ไม่ใช่ ร้านเฮียฮงไม่ได้ขายของแบบนี้
ลูกนี้ซื้อมาจากร้านเฮียฮง หลังดิโอลด์สยาม
เฮ้ยไม่ได้นี่หว่าเชี่ยต้องเล่นเล่นที่ตอนกลางนี่
เอาเฮียพงเก็บไว้หลังร้านเธอไม่รู้เหรอเก็บไว้เฟซคนเนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยอันนี้ secret เขาเลยนะเนี่ย
เฮียฮงเป็นคนรัสเซียเหรอ
ซีเครตเฮียฮง
เอา เฮียฮงเก็บหมดอะเธอเฮียฮงมันทำ MOU ไปทั่ว
เฮียฮงหลังดีโอสยาม มี KS23 อยู่นะคะ
โอ้ยร้านเฮีย ปืนรถไฟอะ โอเคฉันเอาค้อนมาละ
คือจะเป็นปลวกเหรอ
เอารวดเร็วดูเดือดและเด็ดขาด
รวดเร็วจริง แทะเลย
ระวังไม่ได้หวดนะเหมือนในตายแล้วอะเอาค้อนมาเล่นอะโดนช็อตแล้วช็อตอีกช็อตแล้วช็อตอีกอะ
เว้ย
ตั้งแต่ที่แล้วฉันเห็นไอ้คลิปนั้นก็ฉันก็ท้อเลยนะ
เลยช็อตแล้วช็อตอีกช็อตแล้วช็อตอีก
โคตรเหี้ย
มุกพอล
อะไรมันจะขนาดนั้น
คือแบบว่าเหมือนว่า Charge and Slam มันไม่ควรหยุดได้ด้วย stun กันปะวะ
เฮ้ยมันก็ควรอยู่นะ
ชาร์จมาอย่างดีเลยไม่พี่โกะกระโดดทุบพื้นอะแม่งยิงโดนกลางอากาศคือพี่โกะแค่หล่นลงมาบนพื้นเฉยๆอะทั้งที่พี่โกะโดดทุ่มลงมามันได้เหรอ
ไม่ได้
มันทำงานอย่างนั้นเหรอ
As usual, our eliminated contestants will burst into a pile of coins, but here in Bank It,
texture ปีกฉัน bug อีกแล้ว
those coins can be picked up and deposited.
โอ้ย เกมก็บักเหมือนกัน
Finders keepers.
ว่าทำไมฉันปีนไม่ได้พวกเธอปีนได้วะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนนะ
กิวสกิล
จะต้องปากลัวด้วย
ใช่ข้างหน้า ฝั่งนู้นมีคน
เธอเราไม่โจมตี zipline กัน
ใช่
ไปไปไป go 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 <laughs>
หมดละ
โอ้โหเขาไฟกันแล้วเธอ พี่โก้ระวังออกไปเลยเจอเยอะนะ
Everyone, our first elimination is
ป้อม
sending a message.
ป้อม
โดนแต่ไม่ตาย
ป้อม ป้อมโดนหนึ่งตัวครับร้อง
โอ้โอ้ปอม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 
ป้อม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 
เฮ้ยฉันได้เสียงจิกแดช
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
โอ้โห นักดาบเรียบร้อยโอ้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 วินแตก เธอพี่โก้ระวังเธอระวังพี่โก้ไปแล้ว
อืม
เฮ้ยใครเนี่ย
ถอยก่อน
โอ้ควันอะไรเนี่ย
เยอะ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 
เธอควันวีฟเต็มไปหมดเลยไอ้ตู้บีเนี่ย โอ้โอ้ย
เข้าตึกก่อนเลยจะเข้าโอ้เฉียดแล้ว
ฉันโดนลุมช็อต
อย่าน้องอย่ากระตุกอ้าวเรียบร้อย
เอ้ยเฮ้ยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
อ้าวตามกระจาย
โอ้ยมันจะเยอะไปไหมเนี่ย
เธอมาช่วยหน่อย
มาแล้วจ้ะ สวยเธอ
อ่า โอ้ยซีโฟได้เยอะ
ตามพี่กบพันนึงมีใครเอาไป
เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวใหม่ ฮัลโหลโอ้ม
โอ้ ยคอนเอาทำไมใช้กระเด้งอะ
ไหวอยู่เธอไหวอยู่ เล่นมัน
ตัวยิงใช้กระเด็นเฉยเลย
พุ่งเข้าไปอย่าให้กลัว โมเดลอ่ะอย่าได้หวั่น
โอ้โหตามไม่ทันเนาะเธอมันเร็วจังวะ ยิงมันเธอเฮ้ยติดโล่เหรอ
ติดเธอ
เอา เธอดักมันเดี๋ยวมันโดดลงมา
เฮ้ยมันขึ้นข้างบนแล้ว
ตาม
ล้มอีก
ตามตามตาม กูมาตรงนี้แทนไงล่ะ
เนี่ย
งูตามหลัง
โอ้ยเธอ
เอ้า
ตายคู่
ไม่ใช่แล้วใช่ป่ะ
ตายคู่ตายคู่เธออีก 2,000 อยู่บนพื้น
ไม่ใช่แล้ว โอ้
ชุบได้นะไม่มีใครมาหรอก
มึงแม่งเกินไอ้เหี้ย
ชัวร์
ชัวร์
ชัวร์ฮะนี่
ชัวร์ชัวร์
Are you sure about that?
ไม่ชัวร์
ไม่จริงขี้โม ขี้โม
ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
ทำไมเธอเป็นคนขี้โม้อย่าง
อยู่ไหนคุณฟัง
ฉันพูดจริง
นี้เนี่ย ข้างหน้า
เธอมี 7,000 พอไม่ต้องไล่แล้วพอแล้วเธอมี 7,000 นะ ร้อน
ชัวร์
วิ่งไปพี่ตู้
ลงหมดเลยนะ
เราหนต่อหน้า ไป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 จะกระทุ้งเธอให้ไปเร็วขึ้นฮ่า
ไม่ใช่ ทำไมเธอทำอย่างนั้น
ไปบีไปดีไปดี
Deposit D.
เอ้ยไม่มีใครสนใจแล้วงั้นละมันมั่วกันอยู่ เธอว่าไงฉันว่างั้น
เอ็มไก่นี่ข้างบน
โอเคมัน
โอ้ cover คนหนึ่ง
ไม่มีใครสนใครแล้ว
เรียบร้อย
เอาเลยใส่เลยใส่เลย
ตีนแตก
เฮ้ยใช้วางซีโฟด้วย
A member of the Steamrollers is the
เคยโดน
ถ้ามีคนเหยียบไฟฉันพรึบนี่
contestant to chase.
คือแบบ
With all those coins, they're a
เธอ detonate เลยนะ
กดเลยอ่ะ
dream target.
แน่นอน
ฉันว่ามันต้องไปออกันอยู่ตัวเอเนี่ยไปเกาะไปเกาะ
คิดว่ามันจะระเบิดก็ได้ เหม็นเขียว
เฮ้ยโอ้โห
ตัวเอตัวเอตัวเอ
ใครวะ โอ้โดนเฮ้ยใส่ไม่เสร็จใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไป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  อุ้ย
จ่อพื้นอยู่เรียบร้อย
สวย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  เฮ้ยกดเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนะ
ชมพูชมพูชมพูโคตรรวย โอ้โหเธอกี่ตัววะเนี่ย
สามตัวสามตัว
ไอ้นี่ไม่มีตังค์ด้วยป่ะ
ขวาหลัง
ไอ้นี่ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
เต็มไปหมดเลย
มั่วไปหมดเลยตรงเนี้ย
เยอะจังวะ
โอ้เธอเราไม่ได้เล่นในอาคารเลยอะจะทำอะไรไม่ได้เลยเธอ
ไอ้ชมพูฝั่งนี้นะ
จริงครับ ส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกหมดเลย
โอ้ ไอ้ส้ม
เดี๋ยวต้องฟาร์มตังค์กันเลย
โอ้ยไม่ทันเนี่ย
มีส้มอยู่ตรงนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
เอามาจากไหนเนี่ย
ตู้ซี
โอ้ เออจะแย่ละแย่ละฉันแย่ละ
โอ้เธออยู่ไหนเนี่ย
เออซ่อมอะไรอยู่
ลงมาลงมาลงมา ทำไมส้มมันจะปู
มาดิ
โดนเปล่าวะไม่โดน
เดี๋ยวฉันฮิวอยู่
อ๋อ
มาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อืม
Eliminated and
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ส้ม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 ไหล
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ชมพูไอ้เหี้ยชมพู
ไปเลยไปก่อนไปเลย
โอ้ยโอ้ยโดน ตับตุบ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 ตับเธอตัวนึงตัวแม่
โอ้โอ้หลังอีกแล้ว
สวย
หลังแล้วหลังอีก
ไว้ จะตายแล้วน่ะโอ้
เออ
ยไรทุง
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
เปลี่ยนเปิดไฟเดี๋ยว
โคตรเยอะเลย หันไปเนี่ย
ไปก่อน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 
ฝากได้ฝาก
เฮ้ยหัน เฮ้ย5,000
เอ้า
มี5,000วะ
5,000ขึ้นไป5,000เอาโอ้ฉันโดนอีกแล้วฉันโดนสตันอีกแล้ว
โอ้ยเธอ แล้วพอ
แตก
ก็โอ้ยส้ม
อุ้ย
The spoils of a downed contestant
สวย
for grabs.
อืม
Who will claim them?
อีกตัวนึงอยู่ไหนอะผมหาไม่เจอ
ไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วเธอ
โดดไปนู่นละ
เอาหนีจากตรงนี้กันหนีจากตรงนี้กัน
ยัง
หนีได้หนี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 ได้หนี
อยู่ใกล้ๆไอ้เหี้ยชมพู
ไอ้ โอ้ยมึงส้มตัวเดิมเลย
พอแล้วครับ
โอ้ยโอ้โหเธอชมพูมา
โอเคถอยถอยถอย
เออชิต
ถอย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 
โอ้โหเฮ้ยทำไมเราเจอหลายทีม มันไม่ไปตู้กันเหรอ
เรามันนัวเกินอะ
เราไปเปิดตู้เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนี้ดิ
โอ้โห
ตัวอยู่เราไม่ไหว เราแพ้จำนวนเยอะมาก
คือเราไม่ได้
เราแพ้เรื่องจำนวน
เราไฟหลายทีมเกินไปอะฉันว่า
ต่อเราได้ไงเราเฮฟวี่หมดอะ
เรานัวอยู่กลางไฟเลยครับ
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
ลงโอเคโอเค
โอ้มันนานจังเลยเธอตู้เนี่ย
โอ้ เพราะว่า
โอ้โหแล้วก็เพิ่งจะได้เปิด
มาละ ไปเตรียมของ
เตรียมนะเตรียมนะ
เช็คกับพีจี ใส่ลูกหรือยัง
ใส่ได้ไป ใส่ได้ไปเลยแต่มี
ไป
คนอยู่บนนู้นแล้วนะ
ต่อ
ใส่อยู่
ไปตู้บี
ว่าไฟ
โอ้โหไม่ชนทีเดียว
เปิดฟูเฉยไม่ไปหรอก เฮ้ยทำไมเกมมันเบา
ต้องไปบีต้องไปบี
โดนแต่ไม่ตาย
อ๋อ
โอ้ยโอเคสวยละ เธอฉันต้องช็อตฉันต้องช็อตเธอ stun มา stun
มาละ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาละมาเดินไปดูสิดูสิ
กูสีโคตรอันตรายเลยนะ
หลัง โล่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 
ไฟเลยหนุ่มไฟเลยหนุ่ม
โล่โล่ ชิต โอ้
สวย
ฟอนหน่อยฟอนหน่อย
สวยเธอ
โอเค
ใส่เลยใส่เลย
เธอ C4 ตรงไฟฉันหน่อย
มา
เฮ้ย โอ้โห
พี่โฟเซ
reloading โอ้มันไฟกันอยู่ในนั้นน่ะ
เราตัด
เออจะตัง
โอ้ตัง
ตรงนี้ตัง
ขึ้น
เก็บตังก่อน เห็นตังแววว้าว
ตังฟรีตังฟรี
ใส่ได้ใส่เลย
ว้าว
โอ้เท่าไหร่เธอ
ว้าว4,000 โอ้ย 5,000
ใช้ได้1,000 ไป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 ดีไปดี
Go to deposit D.
เฮ้ยเธอหลัง
A
ส้มมาส้มตามมาส้มตามมา
their coins after an elimination.
ไหล โอ้เผาผม
อ้าว อ้าวหนุ่มไม่ใช่ดิ
ไม่เป็นไร
เธอไปไปไปเธอไปเธอไป ไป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 
มีอยู่
go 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 go
อ่า โอเค ขึ้นไป
โอ้พี่โกตายไปแล้ว
โอ้เย็ดแม่เหี้ย
แล้วใส่
ปีนะ
ยังไม่ใครตายฉัน ตายเธอคุ้มกันหน่อย
สวยเลย ยอดเก่งมาก ไปเลย 1,000
โอ้เธออย่าละ ไอ้
โอ้ย
เธอหนีหนีเลยหนีเลย
เอากินมา
One after another.
เก่งเหรอ
สวยเธอหลบเลยมาแล้ว
ตายตายตาย3,000แตก
กูหายชมพูก่อน
เอ
ใครมันยิงแถวตู้ดีให้รู้นะ
โอ้โหเจอส้มอีก
ฉันเห็นชมพูละฉันเห็นชมพูละ
เอ้ยมีคนหาย มีคนหายตัวข้างหลังกูไอ้เหี้ย
โอ้โห เออ
โอ้ยแม่งเอ้ยใส่ไม่ทันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยส้มใส่ตู้อยู่
โอ้โห
มาดิ
อุ๊ยไม่พอ โอ้ชมพูวินแน่เลย
ไม่ให้ฝากตู้
ชมพูอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไล่อยู่ไล่อยู่ใช่อยู่
ไปต้องเดี๋ยวจะไปบี
อู้อยู่เดี๋ยว ส้ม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 นี่
โอ้โน
โอ้โหแม่งเอ้ย
เฮ้ยไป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 โอ้ย โอ้ยชมพูมาโอ้ โอ้เธอ แย่ละ
หนีก่อน
ต้องหาที่ใส่ให้ได้
ซี
เออ
มาซีมาซี
ไปซีไปซีไปซีโดน
เออเออซี
ไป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 เธอไป ขึ้นไงวะน่ะ
อ๋อนี่
<laughs> แย่ละนี่บันไดบันได บันไดเธอ
อ๋อนี่บันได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 
เอส
ไม่เป็นไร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  ไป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 
ทัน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 
โอ้สูตรไวอยู่แล้วจังหวะนี้ cover ก็วินไม่มีอะไรมากก็วิน
วู้ฮู้
โอ้ easy
โอ้โห
โอ้ lucky
ทุลักทุเลจัดอะ
โอ้ my god
โอ้เธอยิงไอตัวส้มเมื่อกี้นี่ได้เลยนะเนี่ยตังค์มันอยู่12,000ที่ตัวมัน
มันกองอยู่ตรงกลางแล้วฉันหันมาจะไปหาเธอแม่งชมพูแม่งแดชมาพอดีโอ้โห